สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านมาต่อกันที่ EP 2 นะครับ วันนี้เรามา ทำพื้นนะครับ อีกห้องหนึ่งห้องโถงนะครับ วางตรงก่อนฝ่าจะปรับระดับจัดเลเซอร์ได้โอ้โห เล่นเอา เลือดตาแทบกระเด็นนะครับ เพราะว่าปูนไม่เสมอ ต่างกับห้องโถงนั้นนะครับ เนี่ยเหลืออีกประมาณ3เส้นพรุ่งนี้จะมาทำฝ้าแล้วก็ทำตรงนี้อีก3เส้นเห็นไหมครับต้องสกัดปูน แต่อันนี้เราถ่ายระดับเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ตรงจุดนี้ที่ยิกสกูนี่คือถ่ายระดับไว้หมดแล้วนะครับ เป๊ะมากๆเป๊ะยันเงา อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่าทำไมต้องใช้ตรงไม้สักทองแก่ นี่เป็นไม้ใหญ่ผ่านะฮะต้องไม้ใหญ่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าปลวกไม่กินมอดไม่กินอยู่ได้ตลอดนะครับ ลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดนะครับ เพราะว่าบางทีปลวกมันขึ้นมานะฮะจากทางด้านล่างอย่างเงี้ยครับคุณพี่แต่ตรงนี้คุณพี่ปลอดภัยแล้วก็นอนหลับสบายอยู่กับธรรมชาติเนเชอรัลนะครับ ปลวกไม่กินมอดไม่กินนะครับคุณพี่นี่ระยะ ประมาณ30นะฮะ20 28เซนนะครับเนี่ยทำให้คุณลูกค้าต้องพรีเมียมไปเลยฮะ งดงาม สมดังสโลแกนงดงามจากภายในสู่ภายนอกนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นตรงไม้นะครับแล้วก็ปูไม้อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยหน้าต่างก็จะมาทำนะครับ หน้าต่างประตูบานเลื่อนเนี่ยจะมีอุปกรณ์นำเข้าจากเยอรมันอย่างดีนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เป็น EP 2 นะครับ อากาศเย็นๆที่เขาใหญ่นะครับ ปากช่องนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะปูห้องนี้จะเป็นหน้า10แล้วก็ห้องนี้จะเป็นหน้า8นะครับ เป๊ะฮะเป๊ะยันเงาฮะอย่างที่บอกงดงามก็ต้องงดงามจากภายในสู่ภายนอกเราทำแต่ของดีๆของพรีเมียมช่างเฉพาะทางนะครับมีแผนกช่างไม้ช่างสีช่างขัดใช้ช่างที่มีความชำนาญเฉพาะทางและเป็นงานละเอียดนะครับ ไม่ดีWP ไม่ทำนะครับ งานจะตอบโจทย์คุณลูกค้าต้องการสเปคพรีเมียมนะครับไม้พรีเมียมคุณภาพงานคุณภาพไม้เกรดพรีเมียมสีของเดนมาร์กสีนำเข้านะครับจะแตกต่างจากทั่วไปเลยนะครับ งดงามทุกด้านนะครับลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดนะครับคุณพี่ยังไงวันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วยังไงจะมารีวิว EP ต่อไปให้คุณพี่ดูเรื่อยๆนะครับส่วนพรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำฝ้า ตรงฝ้านะครับเอ้ยกระทงฝ้าเรียกกระทงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สักครู่นะครับพรุ่งนี้จะมารีวิวให้ชมนะครับวันนี้ขอตัวกลับกรุงเทพก่อนนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ